โอ้ ใส่ไว้14สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคน <gasps> เรามีเรื่องจะบอก เรามีเรื่องเศร้าจะบอก ไม่อยากบอกเลยอ่ะแบบมันเศร้ามากแต่มันก็มีเรื่องดีแต่มันก็มีเรื่องเศร้ามันผสมกัน มันก็จะแบบ <laughs> ขอบคุณฮะใครส่งอะไรมา กุหลาบ10 ดอกขอบคุณนะฮะ พี่บิวว่ายังไงว่าจะไร สวัสดีครับคุณโอปอสวัสดีครับสวยปังขอบคุณนะฮะน่ารักขอบคุณนะฮะน่ารักอีกแล้วป๊อปปี้ว่าไงจ้าจ้าจ๋า สวัสดีครับพี่ชมพูว้าว ผิดไลค์ คนละคน สวัสดีฮะหิวข้าวฮะมุงสวัสดีฮะ ขอมุกจีบมาอะไรหน่อยไม่เคยจีบ ใครจีบบ้าไม่จีบหรอก ให้เขาจีบเองทำอะไร
ขนมจีบ
บู
นี่ไงจีบ
บู
จีบไงเนี่ยจีบ
ว่าไป จีบยังไง ไหนลองจีบดิ
อันนี้แบะ อันนี้จีบ
โนเขาไม่ได้ท่ามันเรียกว่าท่าแจวเรือ อยากเปิดอยากเต้นเลยอะท่าเนี้ย สวัสดีค่ะ คุณแม่จันส่งกุหลาบมาให้นะฮะ จะบอกว่า วันนี้ใครมีอะไรอะรีบปาให้เลยนะ เพราะหลังจากนี้มันแบบมันแทบจะไม่ได้ไลฟ์แล้ว ต้องรีบปาให้เลยนะแล้วประเด็นคืออยากรู้ว่า เราจะยืนทำไม เราต้องยืนกันด้วย ขอบคุณฮะพี่นิว สวัสดีค่ะ เรามีเรื่องจะบอกทุกคนนั่งก่อนเมื่อย นั่งก่อน อู้มาแล้วมืออุ้มหัวใจ รอนะวันนี้ใครจะส่งเป็ดมาให้นะ ไม่ใช่เป็ด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
หงหง
เสร็จแล้วค่ะ
หงหง
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะมุง สวัสดีครับทุกคนเตือนด้วยนะ ถ้าแกนใหญ่ขึ้นไลฟ์ฟูลรีบบอกนะเดี๋ยวจะลงเลยจะไปดูเหมือนกัน ยังไม่ไปแต่ว่ามีข่าวจะแจ้ง รอ400คนก่อน ขอ400คนก่อนค่อยเดี๋ยวจะแจ้งเลย โอเค จะถึง400ไหม จะเอฟหรอ ยินดีกับตำแหน่งใหม่นะคะขอบคุณนะคะ พี่เป็นคนอำเภอไหนอ่ะ ทุกคนจะเข้าใจผิดนะคะเราไม่ใช่คนขอนแก่นนะแต่ว่าเราไปประกวดที่ขอนแก่นนะคะ ลูกนี้หล่อนะ รู้กันมัดผมแปลว่า ไม่ได้สระผมไง ก็พูดกันตรงๆนะ400แล้วมา ทุกคน เราจะ ย้ายออกจากโรงแรมแล้ว วันนี้นะคะทุกคนจะแยกกันไปเติบโต เราต้องกลับไปนอนเหงาๆแล้วขอบคุณค่ะคุณแซลมอน ต้องกลับไปนอนเหงาๆแล้ว เดอะติ้งขอบคุณนะคะ ต้องกลับไปนอนเหงาๆแล้วไม่มีใครนอนด้วยแล้ว ทุกคนแยกย้ายกันหมดวันนี้ จะมีแค่บางคนที่นอนโรงแรมต่อนะคะ ใครฟีลแบบใครอยู่กรุงเทพก็แยกย้ายกลับบ้านแล้ว ไอ้ไลฟ์คนเดียวมันไม่ว่ามันไม่มีใครนอนข้างๆอะดีนึกออกไหม นึกออกไหมมันไม่มีใครนอนด้วย มันเหงาตรงนี้ ก็คือยังมีงานต่อนะคะแต่ว่า ก็คือเหมือนฟีลแบบ เขาเรียกว่าอะไร เราแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปเตรียมด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ500แล้วขอบคุณมากคุณแซลมอนค่ะ คืออย่างนี้อย่างที่เราประกาศไปใน Facebook วันนี้คือดีใจมากวันนี้คือเข้าไปที่บริษัทนะคะ Miss Grand ได้เข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์ อย่างเป็นทางการ ว่าตอนนี้นั้น เราทุกคนนะคะทำงานกับบริษัท Miss Grand อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ก็คืออยู่ในสังกัด Miss Grand แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นจ้างงานได้ นะคะให้จ้างไปทำอะไรได้หมดเลยจ้างมาเลย แล้วก็ ที่ special กว่านั้น คือ เมื่อวานนะมีคนบอกอยากให้เราสอนเดินนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นคอร์สนะคะสอนเรียนเดินแบบออนไลน์เลย ใครที่บอกว่าปีหน้าเนี่ยอยากจะมาประกวดมิสแกรนด์ แล้วอยากได้ท่าที่เป๊ะ ท่วงท่าการเดินการยืนการนั่ง ทุกอย่าง นะฮะ ก็จะ ได้เรียนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคลาส privacy อ่ะ คือแล้วเราก็จะไม่กักทุกอย่างเลยเราก็จะบอก ทุกอย่างเพราะฉะนั้นใครที่จะมาเรียนกับเรานะคะโดนตีขาแน่ถ้าขาไม่ตรงถ้าขาไม่ตึงนะ สวัสดีครับพี่บิวอุ้ยทุกคนโยนของขวัญมาแสดงความยินดีกับเราหน่อยขอบคุณนะคะมาแล้วหมาฮอกกี้ ขอบคุณนะคะก็คือดีใจมากที่พี่วัดให้โอกาสบอกแล้วว่าแบบพอมากที่จะแบบ ถ่ายทอดวิชาให้น้องๆทุกคน มีใคร พีดีขอนแก่นต้องเข้าแล้วขอ3ท่าเหรอเอาเลยเหรอ ท่าดีใจก่อนไหมหรือว่า yes ครบ ขอบคุณนะคะค่ะไหนทุกคนส่งของขวัญมาแสดงความยินดีกับเราหน่อยเพราะว่าดีใจมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยย้ำไป character ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถ control ได้คือเราเป็นตัวของตัวเองได้แต่บนเวทีคุณต้องเป็นนางพญาที่สวยที่สุด แล้วต้องเป็นแบบที่คุณแบบ คุณมี feeling กับมันด้วยนะ ไม่ใช่เป็นแล้วคุณไปแบบ ไปคิดไป keep มันไว้ว่า ฉันจะต้องเดิน3ก้าวฉันจะเดิน4ก้าวอะไรอย่างเงี้ยฉันจะต้องเดินตัวตรงๆไม่ เดี๋ยวเราจะมี trick การสอนต่างๆว่าเฮ้ยสมมุติน้องบอกว่า น้องหนูเป็นคนที่แบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะพี่แล้วหนูจะสามารถเดินแบบนางพญาได้ไหมนี่ แบบพี่เลย ก็เราก็ตัวแค่นี้ นึกออกไหมในไลฟ์เราตัวแค่นี้ แต่บนเวทีเราจะทำไงให้จากเนี้ย มันเป็นอย่างนี้ นึกออกไหม บนเวทีไปต้องเป็นอย่างแบบนี้เลย นะฮะ ใช่คือขอบคุณนะคะคุณขอบคุณค่ะคุณสุพิชาส่งหมวกมาให้ <laughs> แม่ติดตามบิวตี้ในวงการนางงามมานานมากแม่อยากเห็นบิวตี้ได้มงใหญ่สักมง คือเท่านี้ก็รู้สึกแบบ ดีใจมากแล้วค่ะแบบภูมิใจในตัวเองมากเพราะว่าเราปีนี้เราทำเต็มที่มากจริงๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นกัน ก็เคารพการตัดสินใจของพี่ณวัฒน์ค่ะเพราะว่าปีนี้ ใครจะไปคาดคิดทุกคนเคยเห็นไหมมันจะมีที่ไหนบ้างที่จะให้นางงาม10 มง แล้วปีนี้เป็นปีเดียวที่มี10 มงถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราภูมิใจกับตำแหน่งรอง5ของเรามากนิ้งมาแล้วมาแล้วหรอสวัสดีค่ะ นั่นแหละทุกคนตามนั้นเลือก